กะสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่า มื้อนี้บ่เตียงกะมาอยู่บ้านคำกบพี่น้องในเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตก็คือมี พี่น้องเพิ่นแนะนำมาว่ามียายคนหนึ่งเพิ่นอยู่กับหลานหั้นแหละอยู่ เฮือนก็อยู่นอกๆพี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่นอกหิมป่าหิมดอนพี่แหละเนาะพี่เนี่ย
อยู่ภายร่วมพี่แหละ
เฮือนเพิ่นพี่น่ะพี่น้องเอ้ย พี่เนี่ย บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นคนทุกข์คนยากคนหนึ่งหั้นแหละบ่เตียงก็สิเข้ามาสอบถามเบิ่งเพิ่นว่า
โดย
ความเป็นไปเป็นมาเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะสบายดีแม่ตู้
โดย สบายดี
โดยแม่ตู้ชื่อหยังเนาะ
ชื่อน้ำลูกบ่ชื่อน้ำลูกก็ได้หรอ
ชื่อเจ้าหั้นแหละ
ชื่อคอยกันนั่งลบ
อ๋อชื่อแม่ตู้ลบบ่ อายุจักปีละ
60 ปลาย
60ปลายปีบ่
โดย
เจ้าอยู่กับไผอยู่ในเฮือนนี่
เฮือนนี้
แม่นๆๆ
อยู่กับหลานนั่นแหละลูกไปไทยผู้หนึ่งนะ
โอ
ชุบหนึ่งละอ้ยู่สวนยาง สาม ผู้หนึ่งละอยู่นโพผู้หนึ่งอยู่ชโดลูกนั่นสี่หกคนหนึ่งดอก
โอ้
หลายและลูก10 ปลายคนพอแล้วมาหักจ้างเพิ่นก็7 คนได้จ้างดินเพิ่น
โดยจ้างดินแบบใดเนาะ
เอาตายลูกเอ้ย
เออลูกตาย
<laughs> ตาย7 คนแล้วจ้างดินแหละนะ
อ๋อลูกตายเนาะพี่น้องบ่เตียงก็บ่เข้าใจคือว่า
โดย
จ้างดิน
<laughs> ก็จ้างดินเพิ่นแล้วได้ชัด7
<laughs> เออ
คนเนี่ยลูก13 คนยัง7ยัง6
ลูกตายละ7คน
โดย
อ๋อ
บ่ได้น้อยได้ลูกแม่นะ
คือหลายแท้
จักแล้ว
โดย
<laughs> คุณและดินลูกดินหลานเอาให้แล้วอยู่น้ำเพิ่น
อันนี้ดินรวมบ่นี่
ดินรวมสะกะสะรวม
ดินรวมเพิ่นเอาให้เนาะ
โดย
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า
เพิ่นช่วยเหลือนำบุมีนี่แล้ว ลูกพ่อชื่อโอ้ยได้3 ปีนี่แล้ว แล้วนะเพิ่นไปป้านะเพิ่นไปป้าแล้วจากได้ป้าอยู่พี่
โดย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 
ลูกกับบุ้ยผู้อยู่นำคือว่าแล้วเขาก็ไปหาเงินหาคำเขาก็ใช้ช้อยกินเขาและเขาก็ลูกผัวเขา ลูกก็ยังบ่ได้เมียผู้หนึง ลูกชายละและยังบ่ได้เมีย
อ๋อ
22 ปีละ
เจ้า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  สิเอาเงินช่วยเจ้ากันเด้อ100,000 กีบเด้อ
สาธุ โดย
เอาไว้อัน ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละเนาะ
โดย
เจ้าชื่อแม่เฒ่าหยังเกาะลืมเลย
แม่เฒ่าลบ
แม่เฒ่าลบ
ขันเอิ้นตามลูกแล้วแม่เฒ่าแม่ละแม่บุญล้ำ
อายุ60ปลายปี เอาให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ตู้เด้อโดยสาธุเจ้าเจ้าเจ้า
จ้าถูกลูก ลูกคือกันลูก
โดยโดยโดย เพิ่นก็อยู่คนเดียวเพิ่นเป็นอยู่กับหลานเนาะอยู่กับหลานพี่น้องดินก็ดินรวมเพิ่นเอาให้
โดย
เอาแม่ตู้กลับก่อนเด้อแม่ตู้เด้อ
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็สิมาต่อเพื่อน
อยู่ดีมีแฮง
น้องใบตองกันเลยพี่น้อง สบายดียาย สบายดีนะ ใช้น้องใบตองไปใช่
ไปรับจ้างลูกค้า
ไปรับจ้างลูกก้า
เอา
โอ้
หาพระซื้อเพชรแป้งนัวมาช่วยแม่ใหญ่กินนี่แหละแม่ใหญ่ไปบ่ได้เลย
น้องใบตองไปรับจ้างลูกก้าเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ยายก็หากระเช้าลงยังอยู่เลย มีสมหัวอยู่นี่
โดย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 
ขึ้นนะแม่ลูก
โดยยายเป็นหยังเนาะ
ยายเจ็บขานี่แหละลอยเบื้องนี่
เจ็บขา
เจ็บขาแต่ว่าบ่ได้แต่พุ่นละโอ้ย ไปใส่บ่ได้มาใส่บ่ได้ลูกเอ้ย
โดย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 
ยังไงเนี่ย ไหนมันก็จนมุดแนงเข้ากินก็บ่มีอยู่ว่านี่ก็ถมหัวนี่เห็นไหน คอยหาอยู่เกียงทองไปทางใดนี่บ่มาเยี่ยมมาคอยนี่
โดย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  พอช่วงนี้เฮาก็ดำนาหากะดำนา นี่เด้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ใส่น้ำเกลือเข้าน้ำเกลืออยู่
เอาน้ำเกลือ
ใส่ชะโลมโอ้
300,000อันนี้นะอันยาเข็มยาเป็นเข็มมันเจ็ดเข็มยังเต็งหัวอยู่นี่นะ
บ่สบายพี่น้อง
สิว่าในไหนลูกเอ้ยไปบ่ได้มาบ่เป็นเลย มันรีบบ่ได้นะมันโปมันคอนบ่ได้
โดย โดยโดยโดย
จากในเหตุเนี่ยทำเนี่ยกินน้ำมันใหญ่นี่แหละไปคู่มือว่าอันนี้เจ็บมือหลายมือห้องเบิดอันนี้บ่ได้ไปพักผ่อน
เพิ่นไปอยู่ไสนะน้องใบตองเฮ็ด
โอ้นาน้องสองห้องนาเขาทางโคก
น้องใบตองก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง
จมหาอยู่คู่มือหันแล้วมันก็ได้จมหาไอ้เกียงท้องบ่มาใกล้มารอ
เฮาก็ดำไร่ดำนาแล้วก็ยากเวียกอยู่ช่วงนี้ก็ยามไร่ยามนาเนาะ
ยามไร่ยามนาก็บ่ติลูกดอก ใบตองก็เสียใจแล้วบ่ได้ไปนำเขาอ่ะไปลกก้าบอกเกียงทองโอ้ยลูกไปแล้วแม่สิใช่ผู้ใดดีวะ
บ่เป็นหยังดอกมันแล้วแล้วแหละ
แล้วแล้วบ่
แล้ว นาก็บ่ได้หลายดอกเนาะ พี่น้องเอ้ย แต่อันนี้ก็สิแวะเอาเงินมาให้น้องใบตองเพิ่นนั่นแหละ พอดีพ่อน้อยเพิ่นกับพระอาจารย์เนาะอยู่ทางฝั่งไทยผู้เพิ่นฝากเงินมาให้ น้องใบตองเพิ่นว่าเห็นว่าเพิ่นอยากได้จงอยากได้จานหั้นเด้ก็สิฝากซื้อมาให้
อยากได้แล้วเหาะหอบแต่เฮือนหมู่คำมาแหละ
พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ฝากมาให้
มันกันดารกันดารน้ำเข้ากินในแกงทองเอ้ยลูกเอ้ย กับนี่อันนี้แหละนี่ชะโลมอะไรจมหาตัวเองพอเพิ่นช่วยนะตองเอ้ยเว้าน้ำไอ้เกียงทองเลย บ่เห็นจักเทื่อแม่เฮาก็บ่หันไปแล้วเฮือนเอ้ยมีเฮาบ่หันมันบ่หันเว้าบ่หันว่าอีก
อันนี้หลานบ่
บ่ ลูกไทบ้าน
แล้วเพิ่นก็ไปคุมื้อบ่น้องใบตอง
วานนี้อยู่ วานนี้ มื้อนี้ไป มื้อนี้แม่แหละคุมให้ไป หมากพริกกินบ่มี แป้งนัวกินบ่มี ไปนะแม่โลยว่า ให้จุบนี่ชะโลมสมมุติจุบแล้ว มื้อละ 10,000 20,000 พอได้ซื้ออันเผ็ดแป้งนัวว่ะ ซื้อยาเคี้ยวยาหย่ำแม่นี่แหละว่ะ ข้าวกินก็บ่มีลูกเอ้ย มันฉันยาก ยากนำข้าวกินนี่
ข้าวกระสอบเท่าใดอยู่พี้เนาะ
320,000
320,000 พู้นบ่
เจ้า ข้าวกินก็บ่มี จังว่าหมากเผ็ดแป้งนัวก็กันดาร กินนำมันหั้นแหล้ว มันไปหาได้เทื่อ 10 เทื่อ 20 เทื่อ 30
<laughs> แล้วก็ยังคนดุหมั่นอยู่เนาะพี่น้อง น้องใบตองเพิ่นก็ยังดีแต่ว่าเพิ่นดุหมั่นหั้นแหละ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา เพิ่นอายุจักปี 13 ปีเนาะยายเนาะ
12
12 ปี แต่ว่า โอ้ ฮู้จักทำมาหากิน เลี้ยงยายเลี้ยงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยาย อันน้องใบตองเพิ่นก็ถือโอเคเนาะ เป็นคนที่ดุหมั่นขยันหั้นแหละพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นคนดุคนหนึ่ง เพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา
ได้อยู่ตลอด ไปตลอด ไผจ้างละไป ไผจ้างละไป
หาเลี้ยงยายพี่น้องเอ้ย ยายเพิ่นก็บ่สำบาย เพิ่นป่วยอยู่เนาะ เข้าน้ำเกลืออยู่ เพิ่นก็อายุจักปีแล้วนะยาย ยาย
ยายนี่
โดย
70 ปลายแล้วนะ
70 ปลายแล้ว เพิ่นก็เป็นอ่อนๆ แอดๆ อยู่เนาะ
78 แล้วได้ บ่ได้อยู่ดีได้
เอ้า ถ้าจั่งใดก็อันนี้เด้อ เงินเฮาสิซอยเพิ่นก่อน 600,000 กีบเนาะ อันฝากไว้ให้น้องใบตองเพิ่นแหน่ เงินของพ่อน้อย อยู่ทางประเทศไทย บุกับพระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้เด้อ
เจ้า
แต่เพิ่นให้บ่ได้ฮอดดอก ของพ่อน้อยหั่นให้ 600 แล้วก็ของพระอาจารย์น่ะ 1,100 เป็นพันปลาย แต่ว่าบ่ฮอดดอก 600,000 แต่เฮาเพิ่มให้แม่ตู้ซื่อๆ เด้อ พอได้ให้แม่ตู้ไว้จ่ายค่าหืดค่ายา ไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินหั้นแหละ จั่งใดก็
ขอบใจหลายๆ
โดย โดย อวยพรให้เพิ่นแหน่ เจ้าของเงินเพิ่นน่ะ
ให้ร่ำให้รวยเด้อ เฮ็ดได้เฮ็ดงานก็ไปเหยียบขุมเงินขุมคำ ตกขุมเงินขุมคำ ให้ได้เบิ่งยายตลอดเด้อ ให้กว้างให้ขวาง ให้อยู่ดีมีแฮง มั่นคงขนงแก่นเด้อ เท่านั้นแหละ ให้ได้เบิ่งน้องใบตองนี่แหละ พอได้เบิ่งยายนี่แหละ ให้อยู่ดีมีแฮงทั้งหน้าทั้งหลัง ให้ค้ำให้คูณเด้อลูกเด้อ ให้มั่นให้ยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรเด้อ ให้ร่ำให้รวย ไปเฮ็ดลาเฮ็ดงานก็ให้ตกขุมเงินขุมคำ เหยียบขุมเงินขุมคำเด้อ สาธุ
สาธุเนาะ ยายเนาะ ยายก็ให้เซาไวๆ เด้อ
เจ้า
โดย โดย ให้อยู่ดีมีแฮง เจ้า เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเยี่ยมใหม่เด้อยายเด้อ
เจ้า
เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนบัดนี้เจ้า
จาน ให้อยู่ดีมีแฮง จักหลายปานใดนี่
เอากลับก่อนนะยายเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่ โดย โดย โดย
ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย บ่มีเหตุกันทางล่างกันหน้า ให้ตลอดปลอดภัยเด้อ
สาธุ กลับแล้วยายเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในสิแวะมาใหม่ดอกเด้อ
โดย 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 อยู่ดีมีแฮงยายเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง ก็มาบ่เจอน้องใบตองเพิ่น ก็เจอยายเพิ่น ก็เอาเงินมอบไปให้ยายเพิ่นเนาะ โดย โอเคพี่น้องเอ้ย แล้วคลิปนี้ก็บ่เตียงสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจร่วมสมทบทุนช่วยเหลือคนยากคนจนใน สปป. ลาว เฮาก็บ่เตียงจะขึ้นเลขบัญชีไว้ให้ท้ายคลิป หรือติดต่อทางเฟซทางไลน์คือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ